เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน พาชมหินสวยเดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่า เอาดอกไม้ยังมีอยู่พี่น้อง ดอกไม้ยังมีอยู่ยังเหลืออยู่สวยงาม เดินป่าพาชมธรรมชาติพาลอด หินสวยงาม พาลอดหินสวยงามธรรมชาติ โอ้หินใหญ่ ลอดหินเลยพี่น้อง พาลอดหิน ลอดหินสวยงาม นะ ตั้งเทเลออยู่ พาลอดหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเราเอาชมหินสวย หินสวยงามเฮ็ดเฮ็ดปวกก็บอกดอก มันยามมันแล้ว เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา พาเดินป่าพาชม ธรรมชาติบ้านเฮา ชมป่าไม้สวยธรรมชาติ พาชมธรรมชาติป่าไม้สวยงามบนเขา ภูอ่างกบ ป่ายังธรรมชาติอยู่พี่น้องภูอ่างกบ สวยงามสวยงาม เดินป่าสวยงาม ธรรมชาติ ชมหินใหญ่ นอนอือลืออยู่พุ่น เห็นบ่พี่น้องหินใหญ่ หินใหญ่นอนอือลืออยู่ โอ้ต้นไม้สวยงาม ต้นไม้สวยงามธรรมชาติ ชมหินสวย หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ป่าสวยป่างาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ภาพบงป่าสวยงามพี่น้อง ป่าสวยธรรมชาติ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เมืองก็ใหม่ก็ไหลไปหานาพี่น้องธรรมชาติอะ พาชมหิน หินและต้นไม้ ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าก็มีแต่หินกับชา ต้น กับต้นไม้ ธรรมชาติบ้านเฮา เอาดอกไม้สวยงามพี่น้อง ดอกไม้สวย เอามาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณสาธุสาธุสาธุเจริญพร